คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ นาวาครับพวกเรา
พวกเรา
A2N Channel
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรานะคะ มาเที่ยวงานกาชาดนี่ กาชาดบางบัวทองนะคะ อยู่หน้าวัดเล่งเน่งยี่นะคะ มีถึงวันที่ 2 เมษายนนะ ไปค่ะ ไปดูกันว่าของกินมีอะไรบ้าง เที่ยวงานกาชาดครั้งแรกของพวกเรานะคะ ไปเลย ทางเข้าเป็นแบบนี้นะ นี่ของกินเยอะมากนะคะ แล้วก็ตรงยาวไปเลยนะ ก็ดูว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรบ้างนะคะ ไข่นกกระทานกกระทาย่าง ต้องมีคุณพ่อมาด้วยนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก อ่ะ ไปค่ะ นี่เราเจออันแรก ถังหูลู่ผลไม้เคลือบ เอาไหมร้านนี้ ร้านนี้คนเยอะนะคะ เดี๋ยวไปข้างในเพราะว่า <laughs> ข้างในมีเยอะมาก ของกินเยอะมากเลยนะคะ นี่ป่ะ เราไปดูกันว่าเราจะกินอะไรไหนคะนาดาอยู่ไหน มา ร้านแรกนะคะ เราจะกินอันนี้ไอติมจิ๋วโอเค เราจะเอาแบบนี้เลยนะคะ นี่หนึ่งชุดค่ะ นี่นะคะร้านนี้อยู่ข้างหน้าเลยนะ เข้ามาแล้วอยู่ทางซ้ายมือนะคะ
เอาช็อกโกแลตได้ค่ะ
อ้าว
ช็อกโกแลตไป
ลองชิมดูซิเอาแมสออก เอาแมสออกลองชิม เดินมาทางนี้ แม่ถือให้
อุ้ยดึงยากมาก
อึ๊บ
นี่
อึ๊บอ้าม อุ้ยกินทั้งอันเลยเหรอ อานาดาลองสิ
อันนี้
อุ้ย เป็นไงอะอร่อยปะ โอเค ไปต่อนะคะ
จริง
ที่2เขามีงานถึงวันที่2นะ วันนี้คนเลยเยอะมาก อันนี้เจออีกแล้วนะคะ เนี่ยมาละ20 บาท
ว่าเอาองุ่น
เอาอะไรครับ องุ่นองุ่นไม้หนึ่ง นาดาเอาไหมคะ
เอาค่ะ
นาดาเอาอะไร
เอาลูกเล็กพอครับ
นาดาเอาอะไรคะ
องุ่นลูกเล็ก
องุ่นลูกเล็กอีกไม้หนึ่งค่ะ อ้าว ถือ ต่อ เป็นไงครับ
ยังไม่กินแต่มันแข็งมาก
อ้าวไปเลยครับ มีวุ้นหลอดนะคะวุ้นหลอด6หลอด20 บาทอ่ะ คนละ3หลอดแล้วกันนะคะ เลือกเลย
ลูกเรา
วุ้นหลอด เป็นไงอะ ก็วุ้นธรรมดาไหม ก็แค่ใส่หลอดโอเค อ้าวไปได้ ไปต่อค่ะ มากะลองนะคะนี่มากะลองหวานน้อยบอกว่าชิ้นละ10 บาทมีแบบว่าหลายสีมากดาวไหม ชิมไม่ได้ห้ามชิม
เราไม่เอา
ว่าอยากกินมากนะคะพวง อะไรในพวงองุ่น60 2 กล่อง100เอากล่องเดียวก็พอค่ะอันนี้นาวาเขาตามหาอยู่นะเนี่ยขอบคุณนะคะเอาไปค่ะ ไปต่อครับ
ขอกินละ
ปลาหมึกนะคะมันมี อ๋อ50 100เอา100ก็ได้ค่ะ เอาราดเลยค่ะนี่ปลาหมึกนี่แบบมี50 100แล้วก็200นะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อชิม
เย่
ไงอร่อยไหม น้ำจิ้มมันหวานคุณพ่อบอกป้านี่มีน้ำตาลปั้นนะคะนี่เห็นไหมเขามีแบบปั้นๆนะ นี่ มีตุ๊กตาด้วยทอดแมงทอด ไดฟุกุนะคะนี่7 ลูก 100ไดฟุกุไส้สตรอเบอรี่ ลูกใหญ่มาก เราซื้อเป็นแบบว่ามีสตรอเบอรี่ข้างในนะคะก็เป็น3 ลูก 100ก็มีชาเขียวสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะหอยทอดเจ้านี้น่ากินมากนะคะนี่ดู กรอบมากอะดูแบบดูความกรอบ พ่อไหม ดูดีมาก 5 ไม้ละ10 บาท5 ไม้แถม1มีให้เลือกเยอะมาก จระเข้ จระเข้ย่าง
โชคดีมากเลยค่ะ ท่านรองกาญจนาทุกแก้วครับเป็นคนมอบรางวัลให้นะครับ เป็นคณะจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลลำโพครับลำโพมาจริงแจกจริงจริงจากข้าแจกจริงเช่น
นาวาให้พี่เขา
ลำบากใจครับมาก็มาครับ
ไปไหนต่อ
สาธารณะเวลาเอาของรางวัลกลับนี่ครับเหนื่อยเหลือเกินครับท่านผู้โชคดีสถานที่
ไปตรงโน้นเดินไปเดินไป
ไม่ใช่อาศัยมาเพื่อเป็นทีมให้
มาให้กันนะครับ บางคนทำเรานะครับแล้วก็
อย่าบอกนะ ว่าได้บัตรสมนาคุณแล้วหัวเราะเท่
เพราะนี่
ได้ของแล้วหัวเราะดีใจ
โอ้โหเพราะว่า
ไปได้ เราจะซื้อสัตว์เลี้ยงไปนะคะวันนี้ดูว่าเราจะได้ตัวอะไรกลับไปนะ อ่ะมีตัวละ120กับตัวละ100นะคะเป็นแฮมสเตอร์ แล้วนะคะแฮมสเตอร์เราคนละ1ตัวนะคะนี่ตัวสีขาวๆนะโอเคไปต่อครับ เอาแบบไหนครับ แบบนี้ เอาแบบนี้ เออ เอาให้ป้าเขา เอาตังค์ให้ป้าด้วยลูก เยลลี่ตัก เยลลี่ตักนำเข้านะคะ ขีดละ50 บาท ไปแล้วนะคะ คลิปนี้เที่ยวงานกาชาดครั้งแรกของนาดากับนาวานะคะ ตอนนี้เหลือคุณแม่กับนาวาแล้วเพราะว่าคุณพ่อกับนาดาเดินหายไปในฝูงชนแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ